nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha ดอท คอม นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแอบมีของเล่นใหม่นั่นเอง ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วสีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เจ้า My Lip Tint Pack เนี่ยค่ะ มันออกสีมาใหม่นะคะ ก็คือสี Virgin Red ตัวนี้สีแดง ซึ่งจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันเป็น lip tattoo ใช่ไหมซึ่งกำลังฮิตมากตอนตอนนี้เลย เอาจริงๆพี่ไปเกาหลีมาหนึ่งอาทิตย์ ไปเดินเมียงดงมีขายค่ะ แต่ว่าไม่ใช่มีช็อปที่เป็นของตัวเองนะคะ จะมีวางขายที่ช็อปแล้วก็จะมีลิปเจ้าตัวนี้เนี่ยวางอยู่จริงๆนะคะ รวมทั้งจะมีหลายสีให้เลือกแล้วก็มีเป็นแพ็คด้วยนะคะ ก็เป็นตัวที่ made in Korea จริงๆค่ะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่เกาหลีถ้าเกิดว่าใครไปเดินที่เมียงดงนั่นเองนะคะ เดินเข้าไปในซอยเอ่อ มันจะมีซอยแรกอะที่จะมีสกินฟู้ดที่ทัวร์ไทยชอบนัดมาเจอกันนะคะ ตรงเข้าไปในซอยนั้นเลยนะคะ จนเจออีตูดี้อีตูดี้อยู่ซ้ายมือใช่ไหม ข้างช็อปอีตูดี้อ่ะก็จะมีเจ้าตัวนี้วางขาย ชื่อร้านอะไรนะพี่จำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาจะขาย Wonder Pad ขายหลายๆอย่างอ่ะหลายๆแบรนด์ ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าเป็นแบรนด์ที่เออมีวางขายที่เมืองไทยด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดดูทั้งสองสี ซึ่งพี่อยู่มีอยู่ในมือเนี่ยสีเก่าก็คือเป็น Lovely Peach สีใหม่เป็น Virgin Red นั่นเองนะคะสำหรับสี Lovely Peach ก็จะเป็นสีนี้เคยทำวิดีโอรีวิวไปแล้ว วันนี้ออกมาเหอะเอ่อ Virgin Red ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทาสีแดงให้ดู Virgin Red เนี่ยก็สำหรับแบบเออช่วงนี้แต่งชุดแดงไปเกาหลีเงี้ย ก็จะเห็นสาวเกาหลีเขาชอบทาปากแดงๆกันใช่ไหมหน้าขาวๆก็เลยเอออยากได้บ้าง นี่เขาจะเป็นแดงแบบนี้แบบแดงแบบช้ำเลือดช้ำหนองแบบอุทัยธานีมากอุทัยทิพย์นะคะ ก็ ปาดไปเลยเดี๋ยวเรามาลอกออกกัน ก็ทาเข้าไปแล้วนะคะแอบสังเกตว่าลิปตัวนี้มันจะมีข้อเสียคือมันติดฟันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาทาทาดีๆนะคะว่าพี่ก็ทาเล่นๆอ่ะไม่ได้มาตั้งใจรีวิวนี่คือสีที่เช็ดออกก็คือสีเขาแดงจริงๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอ่อ test ที่แขนให้ดูนะเห็นไหมมันจะเริ่มแห้งๆเป็นแบบนี้เรามา test สีกันดีกว่าสีวันนี้จะมีเอ่อ Lovely Peach กับ Virgin นะเดี๋ยวมา test ที่แขนกันให้ดู เริ่มที่ Virgin ก่อนเลย เอ้ยสีพีชมันจะเป็นสีแบบออกส้มๆพีชๆแบบเนี้ยอ่ะ นี่เป็นสี Virgin Red ทาพวกนี้ต้องทาดีๆอย่าทาเลอะพี่ชอบทาเลอะ อืมแล้วมันแห้งเห็นเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ลอกออกได้เลยนะ
ที่เขาหลอกมัน
แล้วก็ลอกออกนะ
คนละอย่าง
เห็นไหมสีที่เกิดขึ้นสีสวยไหมอันนี้เป็นสีเขานะ เออพี่ว่ามันก็โอเคนะถ้าเราปากสีนี้ทั้งวันเลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีที่ทาไว้เดี๋ยวเรามาลอกดูว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นสีที่เกิดขึ้นจากปากอืม ก็ดูเด่นดีนะอะไรเงี้ยดู เหมือนอยู่แปดถึงสิบสองชั่วโมงไม่ต้องเติมลิปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้เฮ้เฮ้เปลี่ยนกล้องก็แบบนั้นหมดอ่ะเรามาดูกันต่อเมื่อกี้เราสวอชสีกันไปใช่ไหมอันนี้เป็นสี Lovely Peach โอ้ยร่วงอันนี้เป็นสี Lovely Peach อ่ะคือสีนี้นะ มันจะออกชมพูส้มๆอันนี้จะเป็นสี Virgin Red ก็คือสีที่ทาที่ปากตอนนี้นี่ทาเสร็จแล้วก็คือมันจะลอกเป็นแผ่นได้แบบนี้เนี่ย แต่ว่ามันก็ข้อเสียนะมันขี้ไหลอะมันไหลมาตรงเนี้ยเห็นปะ เออเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ลอกออก ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยติดปากเราเหมือนก็เป็นการสักปากอะดูสีชัดๆนี่ มันก็เหมือนเป็นการสักปากอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบลิปสีสวยๆโอเคค่ะก็มาดูของเล่นใหม่ใครชอบก็ลองหาซื้อดูนะคะ ส่วนตัวก็ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าก็จะได้สีที่ติดทนมากดูสิเช็ดยังไม่ออกเลยนะคะนี่แล้วสีแดงมันก็จะทนกว่าสีพีชนะเช็ดไม่ออกเห็นปะเนี่ยเออมันก็จะเป็นสีประมาณเนี้ยก็ใครชอบก็ลองไปเล่นดูนะคะมันก็จะติดปากติดฟันนิดนึงก็กลืนๆเข้าไปไม่ได้มั้งของเกาหลีก็น่าจะกินได้อะ มโนไปเองโอเคค่ะก็ทำรีวิวของตัวเองเล่นๆนะคะไม่ได้จริงจังอะไรมากผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็มาทำเล่นๆไม่ได้แบบทำจริงจังเป็น เหมือนไดอารี่ตัวเองมากกว่าวันๆ